หัวข้อหลักของเราในวันนี้นะครับ มันเริ่มมาจากวันก่อนหนึ่งวันก่อนที่จะมาถ่ายเนาะผมก็พูดอย่างชัดเจนนะครับ ว่าผมจะไปงานรีชาร์จประชาชนวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง ช่วงบ่ายๆซึ่งตอนที่ถ่ายเนี่ยก็คือวันเสาร์ช่วงเย็นๆนะครับคือกลับมาจากงานแล้ว วันนี้ผมก็จะมารีวิวให้ฟังกันแล้วกันว่าเออเฮ้ยงานนี้เนี่ยไปมาแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยอ่าอย่างแรกพูดถึงการเดินทางก่อนก็คือผมมาทาง บี ที เอส เนาะเกิดว่าใครแบบว่าไม่มีรถอะไรเงี้ยสามารถมาได้โดยใช้ บี ที เอส สายสีเหลืองนะครับเอ่อสถานีศรีกรีฑาถ้าจำไม่ผิดนะครับ แล้วก็เดินต่อมาจาก บี ที เอส เนี่ยหนึ่งกิโลนะครับก็จะถึงซอยซอยหนึ่งผมจำชื่อซอยไม่ได้แต่ว่าคือระหว่างเดินมาเนี่ยก็กังวลใจอยู่เอ๊ะทำไมมันเงียบจังเรามาถูกที่หรือเปล่านะครับแต่ว่าเออก็โชคดีที่ที่มาถูกที่เนาะซอยก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับอ่าพอเดินเข้ามาถึงตึกอนาคตใหม่เนี่ยก็จะเห็นภาพประมาณนี้เลยนะครับก็จะ เอ่อเห็นคนเยอะแยะมากมายนะแล้วก็มีภาพรีชาร์จพรรคประชาชนเนาะแล้วก็มีบอกหมดนะครับว่าแบบเออเนี่ยชั้นเจ็ดมีงานนะชั้นสองมีนี่นะชั้นหนึ่งมีนี่นะเออแต่เสียดายไม่ได้ไปโซบาลืมมัวแต่แบบตื่นเต้นกับงานนะครับเอาเป็นว่าเออถ้าวันหลังไปนี่ก็เดี๋ยวจะแวะไปโซบาด้วยแล้วกันภายนอกเนี่ยก็คือประมาณนี้นะครับเข้ามาเนี่ยมันก็จะมีอาหารขายอยู่เนาะซึ่งถ้าเกิดว่าใครไม่ได้กินข้าวมาเนี่ยก็สามารถที่จะมาหาซื้ออะไรกินหน้างานได้แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ผมเสียดายนิดหน่อยก็คือเขาไม่รับคนละครึ่ง <laughs> สแกนได้แต่ว่าคนละครึ่งเนี่ยไม่มีคือผมไม่ไม่ทราบทำไมอาจจะติดข้อกฎหมายก็ได้ไม่รู้นะเสียดายนิดหน่อยแต่ว่าใครไม่ได้กินข้าวมาเนี่ยคือไม่ต้องกลัวนะครับก็คือมีข้าวขายเนาะอ่าหน้างานผมโชคดีมากก็คือเดินสวนกับพึ่งพนิดานะครับแล้วก็เอ่อดีใจนะครับที่ได้เจอตัวจริงนะผมเคยเจอตัวจริงตอนอบรม พี ซี แต่ว่ายังไม่เคยคุยกันเป็นการส่วนตัวก็มาคุยกันจริงๆก็คือตอนที่มีสัมภาษณ์ถามโหดครูพี่แฟ้มนี่แหละแต่ว่ายังไม่เคยเจอตัวจริงนะครับเอ่อวันนี้ก็ดีใจมากเลยที่ได้เจอคุณพึ่งตัวจริงนะครับแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะผมก็ยืนยันเหมือนเดิมว่าคุณพึ่งเป็นหนึ่งในสสที่ผมชอบมากเพราะว่าทุกครั้งที่ได้เจอหรือว่าทุกครั้งที่ได้คุยอ่ะเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมันได้รับพลังใจกลับมานะครับซึ่งผมว่าจริงๆแล้วอ่ะสิ่งที่สนุกที่สุดก็คือการได้เจอกับสสที่เราชื่นชอบนี่แหละซึ่งถ้าเกิดว่าใครอยากพูดคุยพบปะสสที่เราชื่นชอบเนี่ยเฮ้ยคุณต้องมาเลยนะครับงานนี้วันอาทิตย์สามารถมาได้คุณได้กระทบไหล่สสที่คุณชื่นชอบแน่นอนเนาะซึ่งไอการที่เราได้พูดคุยกับนักการเมืองที่เราชื่นชอบเนี่ยสำหรับผมนะผมว่ามันเป็นการรีชาร์จเราได้อย่างหนึ่งเพราะว่าช่วงนี้คือแบบเออท้อแท้นิดหน่อยนะครับแต่ว่าเออพอได้มางานเนี่ยคือมารีชาร์จจริงๆนะผมไม่รู้ว่าคนอื่นเนี่ยอาจจะรีชาร์จด้วยสาเหตุไหนอันนี้ผมไม่ทราบแต่ว่าส่วนตัวผมมาเออมางานเนี้ยมันแบบได้รีชาร์จจริงๆพอเดินเข้ามาในงานสิ่งแรกที่จะเจอก็คือเขาเรียกว่าอะไรนะภาพนิทรรศการมันก็จะมีติดเรียงกันอย่างนี้เลยนะแล้วก็สามารถเข้าไปดูได้เนาะนี่ถ้าเกิดว่าไปดูใกล้ๆนะครับคือเขาก็จะเอาภาพที่บันทึกเหตุการณ์สำคัญสำคัญของพรรคอะเอามาติดอย่างภาพทางซ้ายเนี่ยก็คือช่วงที่ เอ่อนับคะแนนเลือกตั้งปีหกหกเนาะส่วนภาพทางขวาก็จะเป็นภาพที่เอ่อคุณพิธาเนี่ยชนะเลือกตั้งเนาะแล้วก็ตอนนั้นก็คือแบบถูกเรียกว่าแบบนายกพิธาตอนนั้นก็คือแบบว่าเออใจฟูมากนะครับหอมกลิ่นความเจริญตอนนั้นนะผมยังจำความรู้สึกตอนนั้นได้เลยมีอะไรอีกอ่านี่ก็เป็นภาพที่เออคุณศิริกัญญาเป็นสงกรานต์เนาะด้านขวานี่น่าจะเป็นหัวหน้าเทงนะก็คือประมาณนี้นะครับภาพก็คือแบบว่าอ่ารวบรวมเหตุการณ์สำคัญสำคัญที่เกิดขึ้นในพรรคเนาะทีนี้เดินต่อเข้ามาอีกนิดเดียวคุณก็จะเจอกับโต๊ะโต๊ะหนึ่งแล้วก็แบบเสียงดังมาก <laughs> ก็คือแบบเป็นโต๊ะที่แบบเอ้ยเอ้ยเอ้ยก็คือแบบยังกับเชียร์มวยอ่ะซึ่งทีแรกอ่ะเราพอจะเดาออกกันแล้วว่าเออมันน่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐีทุนเทาแน่เลยนะครับแต่แต่ทีแรกเราไม่คิดว่าแบบเสียงมันจะแบบกระหึ่มขนาดนี้เรียกว่าเป็นเป็นอีเวนท์ที่แบบขโมยซีนของงานค่อนข้างมากเนาะใครที่แบบว่าไม่ไม่สันทัดการฟังบรรยายเนี่ยก็มามาดูตรงนี้เนี่ยคือแบบมันมากเดี๋ยวผมจะกลับมาเล่าเต็มๆกันแล้วกันว่าเออไอ้ซุ้มนี้เนี่ยมันคืออะไรเพราะว่ามันยาวนะครับเดี๋ยวขอข้ามไปที่งานหลักก่อนก็แล้วกันเนาะอ่านี่ก็คืองานหลักเนี่ยมันอยู่ชั้นเจ็ดนะครับผมก็ขึ้นลิฟต์มาเนาะขึ้นบันไดไม่น่ารอดนะครับแต่ว่าโชคดีมากอีกแล้วนะครับที่เออขึ้นลิฟต์มาพร้อมกับคุณวิโรจน์ก็เลยได้ขอเขาถ่ายรูปเนาะแล้วก็เออพี่วิโรจน์เนี่ยก็อัธยาศัยดีมากนะครับแต่ว่ามันไม่ไม่ได้คุยอะไรกันเยอะเพราะว่าแกก็รีบนะครับเพราะคือเพราะว่าเขามีพูดต่อไงซึ่งเออก็ดีใจที่ได้เจอคุณวิโรจน์ตัวจริงนะครับไม่เคยเจอตัวจริงไงแต่ว่าวันเนี้ยเออถือว่าคุ้มแล้วเจอคุณพึ่งพนิดาเจอคุณวิโรจน์อะไรเงี้ยคือแบบเรารู้สึกว่าเฮ้ยคุ้มแล้วอะนี่กลับบ้านได้เลยเนี่ยแต่ว่าเออเราก็อยู่ต่อจนจบเนาะทีนี้ภายในงานนะครับผมจะขอแบ่งเป็นหน้ากล้องที่เราเห็นกับเอ่อเบื้องหลังกันแล้วกันนะรูปด้านบนก็คือหน้ากล้องนะครับคุณสามารถเข้าไปดูได้ในช่องเฟนทอล์กหรือว่าในช่องพรรคประชาชนเนาะหน้ากล้องที่คุณเห็นก็จะเป็นแบบนี้นะครับส่วนหลังกล้องก็จะประมาณนี้ครับประตูจะอยู่ทางขวาเนาะพอเดินเข้าประตูมาเนี่ยเราก็จะเห็นคนนั่งคือห้องเนี่ยมันจุคนได้ประมาณร้อยคนแต่ว่าคนที่อยู่ในนั้นเนี่ยคือมันเยอะมากคือเก้าอี้มันไม่พออ่ะคือคนก็เลยต้องมานั่งข้างล่างกันอย่างเงี้ยแล้วก็ถ้าเกิดว่าหันไปดูข้างหลังนะก็จะมีแบบคนยืนเรียงกันแบบเต็มเลยเอาง่ายๆคือว่าคนมันเยอะมากนะครับแล้วก็หาที่นั่งแบบว่ายากมากอ่ะผมต้องไปนั่งแบบหลังๆเลยไปนั่งแบบหลังหลังกล้องที่เขาถ่ายอ่ะเออแล้วก็นั่งฟังนะครับซึ่งบรรยากาศข้างในเนี่ยเอ่อจริงๆแล้วสามารถไปดูในช่องพรรคประชาชนได้เนาะแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณได้ดูเนี่ยคุณจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ย นี่มันอภิปรายไม่ไว้วางใจเลยนี่หว่าเออบรรยากาศคือมันแบบมันอย่างนั้นเลยอ่ะมันเหมือนอภิปรายไม่ไว้วางใจเพราะว่าผมเดาแล้วกันนะผมเดาว่าพรรคส้มเองอ่ะก็อาจจะรู้ดีว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยมันอาจจะไม่สามารถเกิดขึ้นได้จริงเพราะว่าคุณอนุทินเนี่ยยังไงเขาก็ยุบสภาหนีแน่ยังไงเขาคงจริงๆเขาก็พูดมาเป็นสาธารณะใช่ไหมว่าเขาคงจะไม่อยากจะโดนอภิปรายไม่ไว้วางใจแล้วล้มเป็นคนแรกของประวัติศาสตร์ชาติไทยนะครับดังนั้นเนี่ยผมไม่คิดว่า คุณอนุทินจะยอมให้มีการอภิปรายไม่ไว้วางใจเกิดขึ้นนะครับ ดังนั้นเขาก็เลยใช้เวทีนี้เนี่ยมาอภิปราย <laughs> ไม่ไว้วางใจคุณอนุทินหรือไม่ ผมไม่รู้เขาคิดยังไงนะ แต่ว่าเราไปนั่งฟังอ่ะคือเราได้ feel แบบ feel นั้นเลยนะครับ ก็คือว่าใครยังไม่ดูเนี่ยก็ไปดูได้เนาะอ่ะถัดมานะครับตัดภาพกลับมาเรื่องที่เราค้างไว้ ก็คือซุ้มเศรษฐีทุนเทานะครับ ถ้าเกิดว่าใครแบบไม่ชอบฟังอภิปรายหรือบรรยายอะไรเนี้ยก็มานั่งตรงนี้ได้เนาะก็เป็นอีกหนึ่งซุ้มที่สนุกสนานนะครับ ทีนี้ถามว่าไอเศรษฐีทุนเทาเนี่ยมันคืออะไรก็คือเอาง่ายๆคือว่ามันคือเกมเศรษฐีแบบดัดแปลงนั่นแหละเรารู้จักเกมเศรษฐีไหมเกมเศรษฐีก็คือว่ามีกระดานอ่าแล้วก็ทอยเต๋าแล้วพอทอยเต๋าไปถึงตรงไหนเราก็ไปซื้อที่ถ้าเกิดว่าคนอื่นมาตกที่เราเขาก็จ่ายเงินให้เราถ้าเราไปตกที่คนอื่นเราก็จ่ายเงินให้คนอื่นใครเงินหมดแพ้นะอันนี้คือเกมเศรษฐีทั่วไปเนาะแต่ว่าเกมเศรษฐีทุนเทาเนี่ยมันจะเป็นเกมเศรษฐีที่เล่นกันเป็นทีมนะครับมันจะแบ่งเป็นสองทีมก็คือทีมทุนเทากับทีมทุนขาวอ่ะให้เขาทุนขาวแล้วกันนะซึ่งคนที่เป็นคนที่จะเล่นเป็นทุนเทาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นทีมงานนะครับในภาพก็คือคุณเทาพิภพนี่แหละอ่ะก็จะเล่นเป็นทุนเทาเนาะส่วนแขกที่มาในงานเนี่ยก็เล่นเป็นทุนขาวถามว่าเล่นยังไงง่ายๆก็คือมันเป็นเกมที่ออกแบบมาให้ทุนขาวอะแพ้ คือโอกาสที่ทุนขาวจะชนะเนี่ยคือมันมีน้อยมากเพราะว่าโดยกติกาเนี่ยทุนขาวเนี่ยจะมีเงินจำกัดส่วนทุนเทาเนี่ยมีเงินไม่อั้นหมายความว่าไงหมายความว่าเกมเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยไอคนที่เป็นทุนขาวเนี่ยก็จะตกช่องทุนเทาไปเรื่อยจนแพ้นะครับเพราะว่าเงินของคนที่เป็นทีมทุนเทาเนี่ยคือแบบมันไม่อั้นอ่ะคำถามก็คืออ้าวแล้วทุนขาวจะชนะได้ไงคือไม่ได้ชนะโดยการรอให้ทุนเทาเนี่ยเดินมาตกที่บ้านนะแต่ว่าชนะโดยการที่คนที่เล่นเป็นทุนขาวเนี่ยจะต้องเดินเข้าไปเปิดเปิดไพ่แล้วก็ต้องต้องเปิดให้ได้ไพ่ของพรรคประชาชนเนี่ยสามใบถึงจะชนะสั้นๆเลยก็คือว่าคนที่เล่นเป็นทุนขาวอ่ะจะต้อง เดินไปเหยียบเปิดไพ่จนกว่าจะชนะหรือไม่ก็ไปตกช่องทุนเทาจนเสียเงินจนแพ้แค่นี้นะครับทีนี้ประเด็นก็คือว่าการที่เขาดีไซน์เกมออกมาแบบนี้เนี่ยคือเขาพยายามจะสื่อสารว่าการที่เราปล่อยให้ระบบทุนเทามันครองประเทศไทยแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้คนที่เป็น เอส เอ็ม อี คนรากหญ้าคนที่ทำอาชีพสุจริตเนี่ยเขาจะอยู่ไม่ได้เพราะสุดท้ายแล้วว่าคนที่แบบมีทุนเทาอ่ะคือเงินเขาเยอะมากเงินเขาหนามากเขาจะเทคโอเวอร์ยังไงก็ได้เขาจะออกสินค้ามาฆ่าตัวเล็กตัวน้อยคือแบบยังไงก็ได้หมดเลยนะครับเพราะว่าเงินเขาเยอะมากอ่ะเพราะเขาโกงมาเยอะไงทีนี้ถามว่าทางออกของเกมนี้มีไหมมีก็คือ เลือกพรรคประชาชนให้เป็นรัฐบาลแล้วก็ให้พรรคประชาชนเนี่ยไปจัดการกับทุนเทาเหล่านี้นะครับตามสโลแกนมีเราไม่มีเทาเนาะอันนี้ก็คือสิ่งที่เกมเขาอยากจะสื่อนะครับอันนี้ผมก็ฝากด้วยถ้าเกิดว่าใครไม่อยากให้ชะตากรรมของ เอส เอ็ม อี เนี่ยเป็นเหมือนเกมเศรษฐีทุนเทาเนี่ยก็เลือกตั้งรอบนี้นะครับฝากด้วยแล้วผมเนี่ยก็โชคดีแบบโชคดีมากๆเลยที่มีโอกาสได้ไปเล่นแบบเล่นเลยเนี่ยเพราะว่าเกมนี้เนี่ยมันมีไม่กี่คนนะครับที่มีโอกาสได้เล่นเพราะว่ามันเป็นเกมที่แบบกินเวลานานมากกว่าจะแพ้ <laughs> เออแล้วก็เล่นได้ทีละประมาณ สี่ห้า คนเนาะตรงท้ายสักนิดนึงเนาะก็คือผมก็จะรีวิวสั้นๆแล้วกันนะเผื่อว่าแบบไปตัดคลิปไปลงที่นั่นที่นี่อะไรเงี้ยสรุปสั้นๆรีวิวงานรีชาร์จพรรคประชาชนก็คือว่า หลักๆแล้วเนี่ยมันจะมีอยู่สองกลุ่มนะครับก็คือซุ้มบรรยายหลักกับซุ้มทุนเทานะครับมันก็จะมีสองอีเวนต์นี้นะครับขนาบข้างไปตลอดงานเนาะถ้าเกิดว่าใครชอบดูเกมอะไรมันๆก็มาดูเศรษฐีทุนเทาแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากดูบรรยายใครอยากดูอภิปรายก็ไปดูที่ชั้นเจ็ดแล้วก็บรรยากาศงานมีของขายมีของกินให้ซื้อนะครับแล้วก็สิ่งสำคัญคือว่าได้กระทบไหล่กับนักการเมืองที่เราชื่นชอบสามารถไปพูดพูดคุยได้ขอถ่ายรูปได้แบบใกล้ชิดเลยนะครับงานนี้ก็ถือว่าเป็นงานที่รีชาร์จจริงๆนะครับเรียกว่าผมได้พูดคุยกับใครหลายๆคนเนาะแล้วก็รู้สึกว่าเออได้กำลังใจในการทำงานกลับมาเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับวันนี้ก็ขอบคุณนะที่พรรคประชาชนเนี่ยจัดงานดีๆแบบนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครสะดวกไปวันอาทิตย์ก็สามารถไปได้นะครับอันนี้ก็คืองานที่ผมเอามารีวิวให้ฟังเนาะซึ่งก็น่าจะประมาณนี้นะฮะคิดเห็นไงก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้ใครชื่นชอบก็อย่าลืมสนับสนุนรายการเข้ามาได้ที่กสิกร ศูนย์ หก สาม หนึ่ง สอง เจ็ด แปด สอง เก้า เก้า เข้ามาเลยครับห้าบาทสิบบาทเราก็ยินดีเจอคลิปต่อไปอย่าลืมกด subscribe และประเทศไทยให้เหมือนเดิมบ๊ายบาย